โยมต้องเข้าใจให้ดีว่าการที่ภาวนาแค่ปีเดียวก็จะไปนิพพาน2 เดือนก็จะไปนิพพานนี่ก็จะไปนิพพานโอ้จะไปสารพัดที่อยากจะไปนะฮะ ขอให้หยุดความคิดตรงนี้โยมมาตั้งสติของโยมให้ดีๆและระลึกให้อยู่ในองค์ในสายธรรมดูให้ต่อเนื่องกันไปพุทโธอยู่ตรงไหนนะ และจิตของเราอยู่ตรงไหน ดูตรงที่จิตของเราเนี่ยมันจะนึกคิดอะไรไปในทางที่ไม่ใช่ทำก็ไม่เอาแล้วอันนี้คิดไม่ดีอันนั้นอันนี้คิดดีนะอยากทำบุญนะอันนี้คิดไม่ดีอย่าด่าแม่คนนะอันนี้คิดไม่ดีมันอยาก โลภของเขานะอันนี้เราก็แก้มันที่จุดนี้ มันจะเกิดมาก็แก้เนี่ยเกิดมาปุ๊บแก้ปั๊บเกิดมาปุ๊บแก้ปั๊บเกิดมาปุ๊บแก้ปั๊บเอามันจะไปไหนกันแน่วะ มันก็หมดอ่ะเพราะเรารู้เราเกิดความ แข็งแกร่งแล้วรู้เท่ารู้ทันเอามันจะไปไหนอ้าวรู้อันนี้อันนี้ก็รู้อันนั้นก็รู้เนี่ยเอา ตอนนี้กิเลสทั้งหลายแม้แต่เนี่ยมันก็ค่อยคลายไป คลายไปคลายไปเรื่อยๆจนจิตใจของเราก็หลุดรอดออกมาเหมือนก็เรียกเหมือนดวงจันทร์อยู่บนเมฆนะฮะ มันก็ ตัวเราก็เหมือนพื้นโลก จิตของเราก็เหมือนดวงจันทร์ลอยละลิ้วแต่ความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ ดวงจันทร์มันเกิดความสว่างมันก็ส่องถึงพื้นโลกว่าอ๋อนี่มันอยู่อย่างนี้เอง กูสู้มันตั้งนานและจิตก็ไม่เนี่ยทีถ้าจิตของเราลอยละลิ้วอย่างนั้นแล้ว ตอนนี้ มันอะไรฮะ มันจะไปไหน มันจะไปสวรรค์หรือมันจะไปนิพพานหรือจะไปไหนฮะ มันก็อยู่เหนือโลกแล้วมันอยู่เหนือโลกมันก็จะไปไหนฮะ เราแล้วแต่ตั้งชื่อให้จะตั้งไม่ตั้งมันก็แค่นั้นเองนะ ถ้าเราไม่ตั้งมันก็ว่างเปล่าไปไม่มีชื่อ ถ้าเราตั้งก็มีชื่อเหมือนดวงจันทร์ก็มีชื่อดวงจันทร์โลกก็คือโลกพระอาทิตย์ก็คือพระอาทิตย์ก็มีชื่อมาเรียกขานกันเท่านั้นเอง แต่ความหมายนั้นอากาศก็คืออากาศ ดังนั้นเราก็ต้องพยายามทำจิตของเราให้สู้เนี่ย ให้ตลอดให้ต่อเนื่องกันไป นะและการอธิบายธรรมะธรรมะคิดว่า สิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์สะกิดจิตสะกิดใจญาติโยมอยู่บ้างให้โยมเอาไปคิดเป็นการบ้านหรือคิดไปเพื่อปฏิบัติต่อตัวเองนะเพราะไหนๆถือว่าเราก็เป็นนักปฏิบัติอยู่แล้ว ไม่ใช่เราปฏิบัติต่อหน้าพระ ตอนไปอยู่ในห้องก็ไม่ปฏิบัติเลย ตอนไปอยู่ในห้องก็โดนเขาหลอกตลอดเลยนึกพุทโธปั๊บกูไปเห็นเพื่อนปุ๊บนู่นนั่งกินเหล้า นึกพุทโธปั๊บโอ้ยไอ้นั่นน่ะแป้งกูยังไม่เอามาเลย นึกพุทโธปั๊บก็ไปนู่นโอ้ไอ้นู่นยังไม่ทำเลยไอ้แบบนี้โยมเฮ้ยบอกตรงๆขอร้องเถอะตบหน้าตัวเองเลยคนเดียวในห้องนะ ไอ้หน้าไม่ดีไอ้จิตไม่ดีไอ้สมองไม่ดีทำไมถึงมันไปได้ยังไงทั้งตัวก็นั่งอยู่นี่แท้ๆนะ โยมต้องพยายามระลึกรู้ตรงนี้ถ้าโยมระลึกรู้ตรงนี้โยมถ้าพูดไปอยู่ที่ไหนก็เถอะ เราก็เป็นผู้ ชนะเนี่ยฮะ มาชนะอะไรชนะตัวเองฮะ ชนะตัวเองได้เลย